มากินข้าวอยู่กลางทงกลางไร่กลางนาพี่น้องมื้อนี้
หมกหนูก็แซ่บ
ค่ำค่ำยามมื้อแลง
แซ่บ
ได้หยังกินแหน่เนี่ยได้หยังกินแหน่ มีหยังแหน่
มี มี
ซุปหน่อไม้หมกหนู แกงหน่อไม้จ้า
ซุปหน่อไม้ หมก
ซุป
ฮะ
หนู
มะเขือ
หมกหนูก็มี
มี
นี่นี่
จ้า
หมกหนู
มกหนูนี่มกหนู
หมกหนู
หมกหนูแกงหน่อไม
โอ้หนูหนู
้
นี่มกหนู
หนูปากแดงบ่ล่ะ
อืมหนูปาก
หนูเออ
ซุปหน่อไม
แดงก็ดีก็เป็
บ่
้
นแกงหน่อไม้
ปากแดงหนูปากแดงนี่หนู
ซุปหน่อไม้ก็แซ่บจ้า
แกงหน่อไม้
ปากแดง
แซ่บแซ่บซุป
ติ
อืม
หน่อไม้ค่ะมาเด้อมาเด้
แกงหน่อไม้
เออ
อ
หนึ่งปลา
นึ่งปลา
ปลา โทษ
อืม
มีแต่แนวแซ่บๆซุปมะเขือก็
ปลามาแต่สาตินี่
ปลามาแตาสาเลยเนาะปลาบ้านเฮาก็คักกันแล้ว
มีค่ะ
ปลา
หมุดเอาได้สานี่
ติโทษ
ไอ้ปูนี่ก็ไปตำมานี่ไปเออ
ลาบปู
ปู
ปูนาดินี่ปูนา
ปูกับปูนะ
แซ่บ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 
คักๆอืม
โอ้สุดยอดสุดยอดเลย
นี่ปูนาป่นปูนา
กินข้าวอยู่
ขอน้ำ
ป่น
ป่า
กันด้วยจ้า
ปูนาแมนกินข้าวน้ำกันนี่บองปลาแดก
อืม
แซ่บค่ะ
โอ้มา
บองปลาแดกหลายค่ะกับข้าว
มีหอดบองปลาแดก
มาเกี่ยวข้าว
บองปลาแดก
อืม
เกี่ยวข้าวแล้วมากินข้าวซุมกันกับพี่กับน้อง
ซุป
ปิ้งไก่อีก
แซ่บอีหลีได้ซุปหน่อไม้เนี่ยแซ่บสุดยอดอีหลีเลย
โอ้มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้นี่ก็แซ่บคือกัน
มากินข้าวกินน้ำนำกัน
เออนึ่งปลาก็แซ่บ
แซ่บอีหลี
นี่ป่นปู
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ป่นปูปูนาป่นปู
ป่นปูนา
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 อือหือ
ป่นปูนา
ซุปมะเขือแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ค่ะ อร่อยแซ่บ
สุดยอดสุดยอด
แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวหน้ากินข้าวปลา
ปาดโธ่อยู่
ตัวนี้แซ่บ
ลาบปูกับมีนะจ้าลาบปูกับ
หน้าซ้ำ
ลาบอืมปู
มี บ้านเนี่ย บ้านเนี่ยแกอยู่ลาบปู
เออ
โอ้ มาแซ่บนำกันเด้อ
บ่แกก็บอกไปโลด
หายคักเลยปะ
พี่น้องเด้อ
บ่แกก็บอกโลดมีอยู่นะ
กินบ่บาดบ่ไหว